เคสวัสดีนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SArAsᴛʀᴏ TᴏʀᴀTᴀʀᴏ นะคะ วิ่งพลังงานบวกให้ทุกคนเช่นเคย Energy นี้เป็น Pick A Card ที่อยากให้ทุกคนมาติดตามนะ เรามาดูกันว่าแนวโน้มพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนั้นนะคะ ใครก็ตามที่อยู่ในใจของคุณมาดูกันว่าพลังงานเป็นยังไงไพ่จะมีให้เลือกกองที่ 1 2 3 Energy กองที่ 1 จะเป็นพลังงานนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูไพ่กันนะคะ มาเลือกไพ่แล้วก็มาคอมเมนต์บอกไข่ว่าเลือกกองไหนอะไรอย่างนี้เนาะทีนี้ไข่ขออนุญาต move ขยับไพ่ชุด 2 3 ไปก่อนนะคะ ใครที่มาดูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ไข่ด้วย แล้วก็ใครต้องการจองคิวดวงส่วนตัวหรือสั่งเวเปอร์เสริมดวงทำมาที่ไลน์ของไข่ KHAI d o Z นี่คือพลังงาน energy ของกองที่ 1 มาดูกันหน่อยซิว่าผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 1แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนั้นน่ะจะเป็นยังไง ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นไปได้หรือไม่ energy จะเป็นยังไงไหนดูหน่อยซิแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนั้น ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นไปได้หรือไม่ จะเป็นไปในทางที่ดีหรือไม่ไหนดูหน่อยค่ะ พลังงานเป็นยังไงแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนั้น แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทางที่ดีหรือไม่ความของคุณกับเขาจะเป็นไปในทางที่ดีหรือไม่ ว้าว โอเค ว้าว คุณได้ไพ่สองถ้วยในกองด้วยอะคุณได้ไพ่สองถ้วยในกองกันด้วย ว้าว energy มี8ไม้เท้าในกองต่อมาด้วยนะคะ ว้าว โอเคถามว่าเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้แหละ มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับความสัมพันธ์ที่มีใครบางคนตรงนี้มีความหวังกับคนคนนี้ หรือมีใครบางคนแอบมีความหวังกับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะไพ่ energy มันเป็นพลังงาน hope อยู่ตรงนี้ คือบางคู่รักตรงนี้อาจจะต้องมีช่วงเวลาของ healing process ช่วงเวลา heal ช่วงเวลาของการมีความหวังในอนาคตนะ ไม่ว่าในตอนนี้คุณกับเขาจะเป็นยังไงในชีวิตต่อกัน energy มีพลังงานแบบนี้หมายให้เกิดว่า บางคนเป็นพลังงานเหมือนคล้ายๆกับบางทีคู่บางคู่อ่ะอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เหมือนคล้ายๆกับทดสอบในเรื่องของโอเค คือฉันยังแอบมีความหวังคนคนนี้ ฉันยังหวังในอนาคตที่ดีกับคนคนนี้ อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่บางทีเราทั้งสองคนอาจจะต้องเหมือนแบบเพิกเฉยกันไป บางทีมองข้ามกันไป หรือว่าเป็น energy ของคู่บางคู่ที่เหมือนแบบว่า รอโอกาสอีกครั้งหนึ่งบางครั้งอาจจะมีบางช่วงชีวิตที่ไม่สามารถที่จะเหมือนแบบเห็นกันได้ มีกันได้ หรือให้ความสำคัญกันได้ในบางช่วงมันอาจจะทำแบบนั้นไม่ได้ แต่มันเป็น energy ที่ ไม่ให้กับว่ามันยังแอบมีความหวังในอนาคตที่สามารถที่จะมีความสำเร็จหรือเป็นไปได้ในพลังงานของกองนี้ค่ะไม่ว่าสถานะของคุณกับเขาจะเป็นยังไง เพราะว่า energy ของคุณมีไพ่พลังงานนี้ใบสุดท้าย6ไม้เท้าคือชัยชนะความสำเร็จและความเป็นไปได้นะคะที่สำคัญพลังงานในกองไพ่ของคุณมาประกอบด้วย2ถ้วยซึ่งมันเป็นไพ่รักมันเป็นไพ่คู่มันเป็นไพ่ของความเป็นไปได้และพลังงาน yes อยู่ตรงนี้นะคะ energy ไพ่ในวันนี้อยากจะบอกอะไรพวกคุณ ไปดูหน่อยสิ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนั้นสำหรับผู้ที่เลือกกองที่1ความรักของคุณนะคะแนวโน้มพลังงานความรักของคุณกับคนคนนั้นจะเป็นไปได้หรือไม่ พลังงานไพ่อยากจะบอกอะไร ไพ่อยากให้คำแนะนำอะไรนะคะ Energy conclusion are in reach เนี่ย your commitment is being tested อย่างที่บอกคือบางครั้งมันอาจจะมีพลังงานบางอย่างที่เหมือนมีเหตุการณ์บางอย่างในชีวิตที่ระหว่างคู่รักตรงเนี้ย มันทดสอบความเชื่อมั่นศรัทธามันทดสอบความหวังมันทดสอบความเหมือนแบบมี hope อะ มี hope ว่าโอเคไม่ว่าจะเป็นยังไงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันจะมีเหตุการณ์ที่บางคู่ตรงนี้บางทีเหมือนแบบว่ารอโอกาสบางอย่างที่ เหมือนอย่างเช่นว่าโอเคความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาไปได้ไหมนะมันเหมือนให้กับความสัมพันธ์นี้คนคนนี้จะให้คุณค่ากับฉันจะให้สถานะกับฉันหรือไม่อะไรเงี้ยมันมีคนรู้สึกแบบนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขารู้สึกหรือเป็นการที่รู้สึกถึงกันทั้งคู่แล้วก็รวมถึงพวกคู่ energy ที่แบบว่า คู่อดีตอะ มีแน่นอนพวกคู่ที่มีช่วงเวลา struggling ช่วงเวลาที่ชีวิตติดขัดช่วงเวลาที่มี energy ที่เหมือนแบบว่าบางครั้งมันต้องรอโอกาสอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันคือพลังงานความรักที่ถูกทดสอบนั่นเองเพราะฉะนั้น บทสรุปมันจะใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาให้คุณกับใครบางคนได้รู้ว่าเฮ้ยความสำเร็จอะมันเป็นไปได้ ความสัมพันธ์ที่สามารถเป็นไปได้อะมันใกล้เข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะไพ่ energy เนี่ยเห็นปะ พลังงานเป็น energy บวกมากๆ บางครั้งชีวิตรักมันอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะแต่มันมีความสำเร็จหรือความสุข ที่เป็นเหมือนแบบ happy ending อะไรอย่างเงี้ยที่มีรออยู่ ในคนที่เป็นเจ้าของพลังงานนี้นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นไปได้หรือไม่ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะในวันนี้เนาะ พลังงานไพ่อยากจะบอกอะไร energy เนี่ยเห็นปะว้าว you deserve love คุณทั้งคู่คู่ควรกับการเป็นของกันและกันคุณทั้งคู่คู่ควรกับการให้ความรักกันได้ คบหากันได้ คุณคู่ควรที่จะเป็นคู่รักที่ดีต่อกันคุณคู่ควรที่จะมีความสำเร็จด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคุณคู่ควรที่จะสมหวัง energy เห็นปะ let go no issue ไม่เป็นไรค่ะคือพยายามมีความหวังกับมันพยายามเหมือนรู้ว่าถ้าบางทีคู่บางคู่ต้องเลิกลาหรือมองข้ามกันไปหรือถ้าเป็นพลังงานความรักที่เหมือนแบบเฮ้ยฉันยังรอสถานะหรือความชัดเจนบางอย่างหรือรอความสำเร็จบางอย่างหรือรอความเป็นไปได้อะไรเงี้ยไม่เป็นไรมันอาจจะผ่านช่วงเวลาบางอย่างที่บางทีเรา control ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะปล่อยทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ มีศรัทธามีหวัง มีหวังในอนาคต เพราะยังไงซะพลังของคุณ energy มันมีเรื่องที่เป็นไปได้ และไปในทางที่สวยงามนะคะ ขอบคุณไพ่ energy พลังงานกองที่ 1 ทีนี้เรามาดูไพ่กองที่ 2 กันหน่อยสิว่าพลังงานไพ่จะเป็นยังไง ต่อมานี่คือพลังงานไพ่ชุดกองที่ 2 นะคะ มาดูกันว่าผู้ที่เลือกกองที่ 2 พลังงานเป็นยังไง ใครที่มาดูไพ่ ใครที่มาดูคลิปขอบคุณมากๆ ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งให้ไข่ด้วยที่สำคัญ ใครต้องการจองคิวดูดวงส่วนตัว หรือสั่งวอลเปเปอร์เสริมดวงทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ นะคะทุกคน <coughs> ว้าว ว้าว โอเค ไพ่หน้าปกของคุณอยากจะออกมา โอเค alright ไหนดูหน่อยสิว่าพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณ ระหว่างคนคนนั้นกับคุณนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณ พลังงานของพวกคุณกับเขาจะเป็นไปได้หรือไม่ <coughs> พลังงานแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณกับเขา พลังงานความสัมพันธ์จะเป็นไปได้หรือไม่ พลังงานแนวโน้มเป็นยังไง เลือกกองที่2นี้ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา พลังงานจะเป็นไปได้หรือไม่ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา พลังงานจะเป็นไปได้หรือไม่ ว้าว โอเค ไพ่สวยมาก ไข่อะชอบตรงที่ว่าพลังงานของคุณอะมันมีไพ่ปิดด้วย justice ค่ะ ที่สำคัญในวันนี้1ใน3ใบของคุณมี The Sun ที่เป็นหน้าปกของคุณเองด้วยอะว้าว ว้าว โอเค energy พลังงานมีไพ่ King ดาบ มี Temperance มี5ถ้วย โอเค แน่นอนมี8ถ้วยด้วย โอเค energy ตรงนี้พลังงานเด่นมากๆเลยคือ คุณหรือใครบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับ 1 ธาตุไฟราศีสิงห์ 2 ธาตุลมราศีตุลเด่นมาก เพราะไพ่ในกองก็มี energy พลังงานตัวแทนลมด้วย เมถุนตุลกุม โดยเฉพาะตุลเด่นมากๆ energy พลังงานสิงห์ราศีธนู ราศีเมถุนเนี่ย ทีนี้ energy ตรงเนี้ยค่ะ บางครั้งใครมีความรู้สึกว่าคนที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดเนี้ย แน่นอนมันต้องเป็นคนที่มีใครอยู่ในใจแน่นอน เพราะไม่งั้นไพ่ใบนี้มันจะไม่ขึ้น ไม่งั้นไพ่ใบนี้มันจะไม่ขึ้น ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าบางครั้งอ่ะหมายถึงคนโสดบางท่านที่ยังรู้สึกกังวลกับเรื่องของความรักด้วยนะ ว่าเหมือนแบบ คือบางคนอยากมีความสมหวังอยากมีความสุขในความรักแต่บางทีอ่ะมันอาจจะเหมือนแบบว่ายังรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือคนไหนอ่ะหรือบางทีเหมือนแบบว่าคนคนนี้กับฉันอ่ะจะกลับมาหากันได้หรือไม่ หรือคนคนนี้กับฉันเหมือนแบบว่าจะเข้าใจกันไหมอะไรเงี้ย จะกลับมาหากันได้จะมีกันและกันหรือไม่ จะมีรักที่ดีราบรื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะมีรักที่ลงตัวหรือไม่ จะมีความเหมือนแบบความยุติธรรมหรือว่าความแฟร์ใน love life หรือชีวิตรักของฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ย energy ไม่มีพลังงานนี้ ใครมีความรู้สึกว่าใน energy นี้มีใครบางคนที่ค่อนข้างจะ overthinking หรือ stress หรือเขาเรียกว่าคิดมากหรือเครียด คุณอาจจะคิดมากหรือเครียดถึงใคร หรือใครบางคนไม่สามารถเอาหัวเอาโทษ ใครบางคนไม่สามารถเอาใครออกจากหัวออกจากความคิดได้ อาจจะเป็นตัวคุณที่มีพลังงานนี้หรือคิดแบบนี้ถึงใคร หรือรู้สึกแบบนี้ถึงใคร หรือใครบางคนมี energy เหล่านี้ถึงพวกคุณ overthinking about you stress over you กังวลเครียดคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของคุณเกี่ยวกับเรื่องของคุณกับเขาอะไรก็ว่าไป energy มันเป็นพลังงานแบบว่า มีความคิดอะไรเยอะแยะสละตะอยู่ในหัวเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยบางครั้งมีใครบางคนกังวลเรื่องของคุณหรือบางทีใครบางคนกังวลมีใครบางคนตรงนี้ที่เป็นตัวคุณกังวลเรื่องของใครอยู่ใน energy นี้แบบนี้ด้วยที่สำคัญใครมีความรู้สึกว่ามีใครบางคนตรงเนี้ยแน่นอน คือเป็นคู่บางคู่ด้วยนะที่มีช่วงเวลาที่เหมือนแบบว่า เคยมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครบางคนเคยมีช่วงเวลาความสุขหรือเคยเหมือนให้ว่ามีเหตุการณ์ดีๆหรือมีเหมือนคล้ายๆกับว่า relationship ที่ มีภาพดีๆหรือมีความทรงจำ memory ดีๆในบางคู่ตรงนี้ด้วยใน energy นี้แล้วบางครั้งอ่ะพอมันมี connection บางอย่างที่อย่างเช่นถ้ามันมีคู่บางคู่อย่างเช่นว่าบล็อกกันหรือบางทีมันมีคู่บางคู่ที่แบบคุยกันไม่ได้หรือมันมีช่วงเวลาบางช่วงที่แบบคู่บางคู่เหมือนแบบมีช่วงเวลาแบบเงียบ quiet ego เงียบ มี energy เย็นชาหรืออะไรแบบเนี้ยถ้ามีพลังงานแบบเนี้ยคืออยากจะให้เหมือนคล้ายๆกับว่าพยายาม relax พยายามเหมือนแบบว่าอย่าคิดมากนะอย่าทุกข์มากนะอย่าคาดหวังมากนะอย่าเครียดมากนะ energy ของคุณเป็นพลังงานเหมือน law justice ค่ะ อิทธิพลในกองนี้ถามว่าแนวโน้มที่ดีมันเป็นไปได้ไหมมันมีไหมในดวงของคุณมีพลังงาน energy justice เป็นอีกไพ่หนึ่งที่เหมือนแบบว่าโอเค คุณรอความเป็นธรรมในชีวิตรักของคุณอยู่ระหว่างคุณกับใครบางคน หรือดวงชะตาความรักของคนโสดบางท่านที่มาเลือกกองนี้หรืออะไรก็ตามแต่ energy คลิปเนี้ยจะเป็นเน้นกับคนที่ เหมือนคล้ายๆกับคนที่มีใครในใจต่อกันเพราะฉะนั้นคือใครก็ตามแต่ตรงเนี้ย ความรักของคุณน่ะคุณจะได้รับความเป็นธรรมหรือความยุติธรรมในชีวิตรักที่รออยู่บางครั้งก็จะบอกว่าพลังงานตรงนี้นะคะเป็น energy ของในกองนี้เป็นอีกกองนึงแบบนี้ด้วยนะสำหรับกองนี้เป็นกองที่เป็นพวก energy เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายศาลหรือ legal ด้วยนะคะเพราะไพ่ energy มี justice อย่างเช่นว่าถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่เหมือนเครียดเรื่องอะไรบางอย่างเกี่ยวกับใครบางคนในลักษณะเช่นว่าคุณใครบางคนต้องทำอะไรร่วมกันในลักษณะของกฎหมายหย่าร้างศาลหรืออะไรก็ว่าไปอ่ะที่เป็นเกี่ยวกับ law หรือกฎหมายต่างๆนานากฎระเบียบอ่ะ หรือความยุติธรรมหรือศาลอะไรเงี้ยคุณจะสามารถได้รับความยุติธรรมหรือสามารถสำเร็จหรือราบรื่นหรือผ่านไปได้กับตรงนี้ค่ะโดยเฉพาะ energy ที่มีพลังงานแบบนี้ด้วย แล้วก็รวมถึงคู่รักที่ยังเหมือนแบบคิดมากถึงกันคิดเยอะเรื่องเธอเครียดเรื่องเธอหรืออะไรก็ว่าไปฉันไม่สามารถลืมเธอหรือเอาเธอออกไปจากหัวได้พลังงานมันมี energy ที่สามารถที่จะมี justice ในชีวิตรักได้อยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้ ไหนดูหน่อยซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะพลังงานความรักของคุณ กับคนที่อยู่ในใจของคุณพลังงานผู้ที่เลือกกองที่2ความรักของ ไพ่นี้อยากจะออกมาเนาะโอเค Bring love into situation step out your comfort zone โอเค พยายามเหมือนแบบว่าออกจาก comfort zone ของตัวเอง หรือคิดให้นอกกรอบบางที แล้วก็ที่สำคัญคือ energy พลังงาน bring love เนี่ย bring love แน่นอนเพราะว่าไพ่มันมี9ดาบ <laughs> เออ King ดาบ energy ในกอง แล้วมีไพ่พลังงาน9ดาบแบบนี้ คือไม่ว่าคุณจะมีสถานการณ์ชีวิตรักยังไงอะไม่ว่าจะเครียดอะไร ไม่ว่าจะคิดมากอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นพลังงานของความรู้สึก negative หรือ energy ที่เป็นพลังงานลบๆ อยู่ในความคิดอยู่ในรอบตัวใคร อยู่ในความรู้สึกของใคร ไม่ว่าจะเป็นเขาหรือตัวคุณ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รวมถึงสถานการณ์ที่ตึงเครียดบางอย่าง อย่างถ้าบางคนมี energy ที่เกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย เรื่องศาล เรื่องเอกสารสำคัญ เรื่อง serious อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องที่มันค่อนข้างจะ serious นิดนึง แบบ serious stuff คือพยายามเหมือนแบบว่า ใส่ความ เขาเรียกว่าอะไรอะใครจะใช้คำว่า ใส่พลังงานบวกเข้าไป ใส่พลังงานความรัก ใส่พลังงานความเขาเรียกว่าหมายให้เกิดว่า ใส่ความรู้สึกที่ เหมือนคล้ายๆกับเป็น feel แบบว่า พยายามใส่ใจลงไปในทุกๆเหตุการณ์ พยายามใส่ความเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนคล้ายๆกับว่า ใจที่มันเหมือนโอบอ้อมอารีใจที่มันเหมือนแบบว่าเย็นใจที่มันเข้าใจกับทุกๆอย่างในชีวิตใจที่มันอภัยเข้าใจตัวเองและ อภัยให้ใครได้ใจที่มันเป็น energy ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนบางครั้งเหตุการณ์บางอย่างในชีวิตของคนเราอะถ้ามันมีแต่อคติอีโก้ความเกลียดชังความอิจฉาริษยาความคิดมากความทุกข์อะสิ่งเหล่านี้ไพ่ต้องการจะบอกว่าเอาสิ่งเหล่านี้ออกไปหรือเคลียร์หรือทำให้มันน้อยลงให้ได้จะดีที่สุดแล้วใส่ love หรือใส่ความรู้สึกดีใส่ energy ความปรารถนาดีใส่ความรู้สึก kindness เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใน energy แบบนี้ ใส่พลังงานบวกเข้าไปใส่การคิดดีใส่การหวังดีเข้าไปอะไรแบบเนี้ยบางครั้งมันอาจจะทำยากแต่ไพ่เขาต้องการจะให้บางท่านทำอะไรอย่างเงี้ย ไหนดูหน่อยซิว่าพลังงาน ไพ่นี้อยากจะบอกอะไรพลังงานความรักของคุณกับคนคนนั้นแนวโน้มจะเป็นยังไงพลังงานของคุณกับเขาจะเป็นไปได้ในทางที่ดีหรือไม่ ไพ่ออกมาเยอะเกินไป <laughs> ไหนดูหน่อยซิว่า ความรักของคุณกับคนคนนั้นแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนั้นพลังงานจะเป็นไปได้หรือไม่แนวโน้มจะเป็นไปทางที่ดีหรือไม่ไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ จีโอ้ my goodness ไข่ไม่รู้ว่ามีคนสังเกตหรือเปล่าตอนที่ไพ่มันตกออกมาหลายๆใบอะใบแรกที่มันตกออกมามันคือไพ่นี้ค่ะ แล้วพอไข่สับออกมาไพ่ใบแรกที่ตกออกมาเมื่อกี้ก็อยากจะเป็นใบนี้อีกไข่จำได้ใครบางคนลองสังเกตแบบย้อนคลิปกลับไปแล้วซูมดีๆนะ ไพ่นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นปะมีไพ่ The One ด้วยคุณมีคนที่ใช่แล้วคนที่ใช่ของกันและกันบางคนเป็นคู่ที่เป็นอดีตหรือรู้จักกันมาแล้วในคลิปนี้ด้วย หรือเป็นคู่ที่มีช่วงเวลาเหมือนแบบว่า hard time อ่ะ ทีนี้พลังงานตรงนี้ค่ะเห็นปะ justice มากับ safe สถานการณ์ของคุณมันจะแบบมันจะโอเคค่ะคุณจะผ่านอะไรอย่างไปได้ หากคุณกำลังติดขัดกับอะไรบางอย่าง หรือหากคุณกำลังจะต้องเคลียร์กับเรื่องอะไรที่ซีเรียสหรือบางคนเป็นเรื่องกฎหมายเรื่องหย่าร้างอะไรก็ว่าไปคุณจะผ่านไปได้ และรวมถึงเป็น energy ของคู่รักทั่วๆไปที่ถามว่าเฮ้ยฉันกับเขาคนนี้จะเป็นไปได้หรือไม่นู่นนี่นั่นเขาฉันกับเขาคนนี้จะสามารถที่จะกลับมาเป็นรักที่ดีหรือเข้าใจกันได้ไหมพลังงาน energy มันเป็นไปได้อยู่ตรงนี้นะ ขอบคุณไพ่มากๆ นี้มาดูไพ่กองที่ 3 กันหน่อยว่าพลังงานเป็นยังไงนะคะ โอเค นี่คือไพ่นี้ของพลังงานใบกองที่ 3 นะคะ The Sun ชุดนี้ สำหรับใครที่มาดูขอบคุณมากๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งให้ไข่ด้วยนะ แล้วก็ใครต้องการจองคิวดวงส่วนตัวนะคะ หรือว่าสั่งวอลเปเปอร์เสริมดวง ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ นะคะทุกคน สวัสดีทักทายทุกท่านผู้เลือกกองที่ 3 มาดูหน่อยสิว่า ผู้เลือกกองนี้พลังงานความรักของคุณกับคนคนนั้นที่อยู่ในใจของคุณนะคะ คนที่มีใครอยู่ในใจ คนที่เขาคนนั้นอยู่ในใจของเราอยู่ในความรู้สึกของเรา ความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนั้นจะเป็นไปได้หรือไม่ จะมีทิศทางเป็นยังไง จะมีแนวโน้มไปในทางที่ดีหรือไม่ ความสัมพันธ์ของคุณคนนั้นความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนั้นนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นไปในทางที่ดีได้หรือไม่ โอเคไพ่นี้อยากจะออกมาแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนั้น จะเป็นไปได้หรือไม่ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณคนนั้นจะเป็นไปได้หรือไม่ไหนดูหน่อยสิโอเค มีความหวัง มีคนมีความหวังอยู่ตรงนี้ มีคนแอบมีความหวัง แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณคนนั้นจะเป็นไปได้หรือไม่ โอเค energy พลังงานมีเหรียญ มีอัศวิน ดาบมี energy Hermit Judgment โอเค มีใครบางคนอยากจะ take action ถึงคุณ หรือมีพลังงานของตัวคุณน่ะรอโอกาส หรือรอจังหวะ หรือมีความหวังอยากที่จะสามารถ action ถึงใครได้ในบางกรณีของบางท่านด้วย energy นี้ พลังงานแน่นอน มีใครบางคนมีความหวัง มีใครบางคนเหมือนรอโอกาสที่เหมือนแบบว่าเฮ้ยคือ มันถ้าเป็นคู่รักบางคู่ที่ไม่ได้สามารถสื่อสารกันได้ในตอนนี้ หรือในช่วงที่ผ่านมานี้คือมันเหมือนคล้ายๆกับคนที่รอจังหวะหรือโอกาสหรือหวังในอนาคตที่สามารถที่จะเหมือนสื่อสารกันได้นะ take action กันได้นะ หรือว่า approach หรือ reach out ถึงเธอคือเหมือนแบบว่า ทำอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยคนคนนี้เริ่มแบบติดต่อมาหาฉันคนคนนี้เริ่มโทรมาหาฉันคนคนนี้เริ่มส่งข้อความหรือคุยกับฉันหน่อย หรือคนคนนี้เหมือนแบบว่ามี progress หรือ movement อะคือ ทำอะไรบางอย่างให้อีกคนนึงได้รู้สึกว่าโอเค มันมีความเคลื่อนที่มันไม่ได้อยู่นิ่งกับที่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็น energy ในลักษณะแบบนั้น แล้วก็บางครั้งตรงเนี้ยแน่นอน คือไข่มีความรู้สึกว่าในพลังงานตรงนี้มันจะอย่างที่ไข่บอกคือ energy มันจะเป็นลักษณะแบบว่าคนที่มีใครที่อยู่ในใจใช่เพราะฉะนั้นคือมันจะต้องเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่า คนบางคนที่ต้องรู้จักกันมาก่อนหน้าคลิปนี้ ไม่ว่าสถานะของพวกคุณจะเป็นยังไงอะไรก็ตามแต่ energy ตรงนี้ยังหมายถึงพวกคู่บางคู่ที่เหมือนแบบว่า ฉันรอโอกาสที่อยากจะให้คนคนนี้กับฉันพัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้มากกว่านี้ เหมือนแอบมีความหวังให้คนนี้เป็นแฟนฉัน หรือแอบให้คนนี้มีเหมือนยกระดับสถานะกับฉันขึ้นมาอีก หรือเป็น energy ของใครบางคนที่เหมือนรอโอกาสที่ให้เราสองคนคุยกันได้อีก หรือให้เราสองคนกลับมามีความหวังกันได้อีก หรือรอให้อีกคนหนึ่ง take action ให้อีกคนหนึ่งได้เห็นหรือรู้สึกได้อะไรแบบนี้ ในพลังงานของ energy นี้ชัดมากๆ บางคนตรงนี้ ที่เด่นมากๆในกองนี้เลยคือ energy ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ราศีกุมค่ะ อาจจะเป็นตัวคุณหรือเป็นตัวเขา หรือมีพลังงาน strong chart ก็คือมีชาร์ตต่างๆ ตรงนี้ที่ไข่พูดมาราศีกุมแล้วก็เมษสิงห์ธนู มีชาร์ตราศีลัคนาเหล่านี้ที่อยู่ในดาวที่สำคัญของคุณหรือเขาอะไรอย่างเงี้ย บางทีเป็นดาวศุกร์บางทีเป็นลัคนาบางทีเป็นราศี ได้ ไหนดูหน่อยซิว่า energy มีคนมีความหวังกันมากๆอ่ะมีคนมีความหวังกันมากๆมีบางคนแน่นอนเลยชัดมาก energy ตรงกองนี้เป็นกองที่ว่า ฉันรอให้เธอเหมือนแบบ take the lead ฉันอยากจะให้เธอ take action หรือบางคนรอโอกาส take action ดูหน่อยซิว่าพลังงานความรักของคุณกับคนคนนั้นที่อยู่ในใจนะคะ พลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์พลังงานพวกคุณจะเป็นไปได้หรือไม่พลังงานแนวโน้มจะเป็นยังไงไพ่อยากจะบอกอะไรเนาะไพ่อยากจะบอกอะไร energy พลังงาน ตรงนี้หมายให้เกิดว่า มันจะไม่มีอะไรที่เหมือนแบบมาทำให้สถานการณ์มันแย่ไปมากกว่านี้สำหรับพลังงานของคู่บางคู่ตรงนี้ค่ะ แล้ว energy นี้เขาต้องการจะบอกว่าอะไรที่เราปล่อยวางไปได้ ปล่อยอะไรที่เป็น energy negativity ปล่อย เพราะพลังงานของคุณในสถานแบบนี้ใครจะต้องบอกว่าพลังงาน energy นี้เป็นไพ่ที่ต้องการพลังงาน positive นะ และที่สำคัญคือไข่จะบอกว่ากองนี้เป็นอีกกองหนึ่งที่ ถ้าบางคนรู้สึกว่าคุณมีความรักที่ชีวิตเหมือนบางทีเฮ้ยอะไรปล่อยวางไปได้ไม่เป็นไรปล่อยไปก่อน ไม่ว่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องในชีวิตที่ผ่านมา หรือคนที่เกี่ยวข้องในปัจจุบัน หรือถ้าบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมความสัมพันธ์เหมือนแบบ มันเหมือนรอให้ดีกว่านี้แต่มันยังไม่ไปถึงจุดนั้น หรือบางทีเหมือนใครบางคนรอใครแล้วยังไม่ถึงจุดนั้นเลยอย่างเงี้ยพยายามเหมือนปล่อยอะไรไปได้ปล่อยออกไปก่อน อะไรปล่อยวางได้ปล่อยวางที่สำคัญ energy นี้เป็นไพ่พลังงาน positive คือคุณต้องการคนรักที่ take action กับคุณและ positive กับคุณ รวมถึงพลังงานของคนเหล่านั้นเขาต้องการคุณที่เหมือนคิด positive กับเขาเช่นเดียวกัน หรือมี energy positive ถึงเขาอะไรเงี้ย แล้วที่สำคัญคือพลังงานตรงนี้มันเป็น energy ที่ต้องมีพลังงานบวกมากๆ ต้องมีพลังงานบวกมากๆเลยค่ะ มันถึงจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่าง หรือดึงพลังงานหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็น energy บวกเข้ามา เนาะ ในดูในอยซิว่าไพ่ตรงนี้อยากจะบอกอะไรในพลังงานปิดท้ายตรงนี้นะคะ พลังงานความรักไหนดูหน่อยซิ พลังงานรักของคุณกับคนที่อยู่ในใจของคุณสำหรับผู้เลือกกองที่3นี้พลังงานความรักของคุณกับคนคนนั้นจะเป็นไปได้หรือไม่พลังงานแนวโน้มของพวกคุณจะเป็นยังไงโอเค ไพ่มีพลังงาน energy retreat retreat มันกับ free yourself คือพยายามให้เกิดว่า เขาเรียกว่าถ้าเป็นคู่รักที่รอการกลับมาหากัน ถ้าเป็นคู่รักที่รอใครบางคน take action หรือถ้าเป็นคู่รักที่เหมือนแบบว่า รอความสัมพันธ์บางอย่างให้เหมือนมันแบบ มีความหวังหรือยกระดับไปได้หรืออะไรก็ตามแต่ แล้วก็รวมถึงใครบางคนที่เหมือนแบบเป็น energy เหมือนแบบว่า รอความสัมพันธ์ที่สามารถ retreat กันได้คือ retreat reconcile reconnect ก็คือ เหมือนมีความสัมพันธ์ที่เฮ้ยใครบางคนเหมือนรอจังหวะให้เธออะ treat ฉันให้ดีขึ้นได้ไหมอะเหมือนแบบว่าเธอ ทำดีกับฉันมากขึ้นได้ไหมหรือถ้าเป็นคู่ที่กลับมาหากันมันจะเป็นเหมือน feel ว่าเธอกลับมาเป็นคนที่ดีกว่าเดิมได้ไหมอะหรือถ้ากลับมาคือเธอกลับมาเป็นเหมือนแบบคนที่เหมือนมีเวอร์ชั่นที่แบบเปลี่ยนไปหรือโตขึ้น หรือทำอะไรให้มันรู้สึกว่า เราเจอกันแล้วเราเหมือนแบบคู่ควร เราเจอกันในเวลาที่มันใช่ เราเจอกันในเวลาที่เธอกับฉันเหมือนแบบมีวุฒิภาวะที่ดีขึ้น เธอกับฉัน take action กันได้ หรือคบกันได้ในลักษณะแบบที่มันยกระดับมากขึ้น มันจะเป็น feel เหมือนแบบบางครั้งบางคู่รักมันจะมีแบบนี้นะ เหมือนเป็น feel เหมือนว่า I wish I had treated you better เหมือนเป็น feel แบบว่า เฮ้ยฉันปรารถนาลึกๆในใจเหมือนเป็น feel แบบฉันน่าจะทำดีกับเธอมากกว่านี้ ฉันน่าจะดูแลเธอดีมากกว่านี้ ฉันน่าจะเป็นคนที่ดีกับเธอมากกว่านี้ หรือฉันน่าจะแสดงออกอะไรที่มันดีมากกว่านี้กับเธอ อะไรอย่างเงี้ยมันเป็น energy ในพลังงานแบบนี้ retreat นะคะ และที่สำคัญคือเหมือนพยายามแบบว่าใน moment ตรงเนี้ยคุณกับใครบางคนตรงเนี้ยจะต้องพยายามเหมือนแบบว่าบางทีเฮ้ยบางครั้งถ้ามันเป็นคู่รักที่รอการมาเจอกันหรือรอการที่ชีวิตยกระดับสถานะไปอีกขั้นหนึ่งมันเป็นที่เหมือนแบบว่าบางครั้งบางช่วงชีวิตคนเราจะต้องมีการโฟกัสกับอะไรบางอย่างอย่างเช่นว่าโฟกัสกับชีวิตของตัวเรา เพื่อให้สามารถที่จะเหมือนคล้ายๆกับเป็นพลังงานหนุน หรือเป็นสิ่งที่ไปช่วยยกระดับหรือมีผล ส่งไปในทางที่ดีกับเรื่องของความสัมพันธ์หรือชีวิตคู่ชีวิตรักด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นบางครั้งบางคนเนี่ยอาจจะต้องมี energy เหมือนแบบว่าการ focus yourself การเหมือนแค่กับว่า get my shit together first นู่นนี่นั่น คือ เหมือนบางครั้งคนเรามันอาจจะมีชีวิตที่บางที คนเราเหมือนต้องทำอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องอื่นด้วยที่สำคัญ หรือยกระดับเรื่องบางเรื่องในชีวิตที่สำคัญด้วย เพราะบางสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันเป็นเหมือนแบบสิ่งที่จะส่งผลกระทบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยตรงเลยบางครั้งคือบางคนอาจจะไม่รู้สึกนะ แต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มันมีผลจริงๆอ่ะเพราะว่าถ้าสมมติบางครั้งคนเราเนี่ยมันมีเรื่องอื่นๆ อย่างเช่นงานหรือเงินหรือเรื่องส่วนตัวบางอย่างที่มันติดขัด struggling อ่ะเรื่องเหล่านี้มันจะมาเป็นผลกระทบกับเรื่องของความสัมพันธ์หรือเรื่องของความรักหรือเรื่องของแบบ วุฒิภาวะด้วย หรือเรื่องของสภาวะจิตใจอะไรเงี้ยเรื่องเหล่านี้มันกระทบมากๆเพราะฉะนั้นคือ energy ของคุณหรือ energy ของพวกเขาเหล่านั้นที่เป็นคนของกันและกัน มันจะต้องมีพลังของคนที่ต้องโฟกัสอะไรบางอย่างกับพลังงานชีวิตตัวเอง ชีวิตส่วนตัวหรือเรื่องอื่น ๆ เพื่อไม่ให้มันกระทบกับความรัก หรือเพื่อให้มันส่งผลในความรักที่ดีขึ้นมากกว่านี้ในอนาคตอะไรเงี้ย energy พลังงานนี้เป็นลักษณะแบบนั้น เป็นอะไรที่ บางครั้งบางคนอาจจะต้องมีการโฟกัสกับเรื่องงาน หรือโฟกัสกับชีวิตที่จำเป็นสำคัญ แล้วในวันหนึ่งพลังงานหลายอย่างมันจะ flow มากขึ้นใน energy แบบนี้ด้วยในพลังงานนี้เหมือนคนที่เหมือนรอการ retreat กันในความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น รอการ take action ที่ดีขึ้น รอการมีพลังงานที่เป็น energy ยกระดับมากขึ้น แล้วหมายให้กับว่าเป็นพลังงานที่เป็นในเรื่องของจังหวะที่จะต้องมีการเหมือน take the lead หรือมันโอเค เธอเริ่มก่อน เธอ action เธอทำอย่างนั้นอย่างนี้ เธอมี movement ให้อีกคนนึงได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย ในพลังงานนี้เป็น energy keyword ของกองนี้ นี่คือไพ่ในวันนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์กระดิ่งให้ไข่ด้วย ใครต้องการช้อปปิ้งกับ Shopee มาช้อปปิ้งได้นะคะ ในแท็กสินค้า แล้วก็ใครต้องการจองคิวดวงส่วนตัวก็ไลน์ของไข่ KHAIDZ รวมถึงสั่งจองไวเปอร์เสริมดวง วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ